กาลเวลาผ่านพ้นไปหลายปี ขงเบ้งได้นำทัพไปบุกวุยก๊ก ผ่านเขากีสานที่มีสภาพอากาศที่ไม่ดีนัก ขงเบ้งได้ป่วยและคาดว่าตนเองจะเสียชีวิตในไม่ช้า จึงได้ส่งจดหมายไปยังม้าต้ายและเกียงอุย เพื่อสั่งเสียและก็วางแผนถัดไป ขงเบ้งได้แต่งตั้งเอียวหงีเป็นกุนซือคนถัดไป แจ้งข่าวแก่อุยเอี๋ยนว่า ขงเบ้งแต่งตั้งเอียวหงีเป็นกุนซือคนถัดไป แต่งตั้งเกียงอุยเป็นแม่ทัพคนถัดไป อุยเอี๋ยนไม่ถูกใจแผนนี้เป็นอย่างมาก อุยเอี๋ยนได้สั่งบิฮุยให้ไปแจ้งกับเอียวหงีว่า ควรแต่งตั้งตนเป็นแม่ทัพมากกว่าเกียงอุย เพราะว่าตนเองมีความสามารถมากกว่า และคุณวุฒิที่สูงกว่า มีความเป็นอาวุโสสูงกว่า เมื่อบิฮุยได้ไปแจ้งกับเอียวหงี เอียวหงีได้พูดไปว่า อุยเอี๋ยนน่ะเหรอ ตัดหางปล่อยวัดไปเลย อุยเอี๋ยนเมื่อไม่ได้ทราบคำตอบดังนั้น จึงได้พูดกับม้าต้ายว่า ทางนู้นน่ะ เอียวหงีเนี่ยได้ตัดหางข้าปล่อยวัดไปแล้ว ข้าเนี่ยจะไปเข้ากับวุยก๊ก ซึ่งเป็นฝ่ายตรงข้ามกับข้า ท่านควรไปบุกฝ่ายตนเองนั่นแหละ แล้วก็ยึดอำนาจเป็นของตนเองไปเลยเป็นไง อุยเอี๋ยนถูกใจคำตอบของม้าต้ายเป็นอันมาก อุยเอี๋ยนได้นำทัพไปบุกฝั่งตนเองแล้วตะโกนไปว่า สละตำแหน่งให้ข้าเถิด ตอนนี้ข้าได้เป็นใหญ่ในที่นี้เรียบร้อยแล้ว ฝั่งเอียวหงีได้ทำตามแผนขงเบ้งที่ก่อนเสียชีวิตได้สั่งแผนนี้เอาไว้ จึงได้พูดว่า อุยเอี๋ยน หากท่านจะยึดทัพของข้า ข้าขอให้ท่านตะโกนคำว่าใครกล้าฆ่าข้าสามรอบ แล้วข้าจะปล่อยพักให้เป็นพักของท่าน แล้วข้าจะสวามิภักดิ์แก่ท่านไปเลย อุยเอี๋ยนหัวเราะ ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าเนี่ยนะ ไม่มีทางสู้ข้าขนาดนั้นเลยเหรอ จึงได้บอกให้ข้าตะโกนว่าใครกล้าฆ่าข้า ได้ข้าจะตะโกน เมื่ออุยเอี๋ยนได้ตะโกนขึ้นมาว่า ใครกล้าฆ่า หัวอุยเอี๋ยนก็หลุดออกจากบ่า ทันใดนั้นม้าต้ายได้บอกว่าซีนนี้ถึงข้าแล้ว ม้าต้ายก็เลยตัดหัวอุยเอี๋ยนทิ้ง ท่านขงเบ้งได้วางแผนนี้เอาไว้ก่อนที่ขงเบ้งจะเสียชีวิต นี่คือจุดจบของอุยเอี๋ยนที่ขงเบ้งได้ลั่นวาจาไว้ว่า หากอุยเอี๋ยนทรยศกับนายข้า ข้าจะเป็นคนสั่งประหารเจ้าเอง ทำให้เราได้รู้ไว้ว่าอุยเอี๋ยนเป็นคนแบบไหนในสายตาทุกๆคน